คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจจะมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมอาจมีคำไม่สุภาพผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำสำหรับเด็กก่อนที่จะดูคลิปนะครับ
สาม
อ่ะนะครับ ตอนนี้คุณนายเกณฑ์มาแล้วนะครับคุณนายเกณฑ์มาแล้วจะเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ให้ เมียช่วยเล่าของผมนะครับ ผมจะให้ของขวัญย้อนย้อนหลังครับ อ่าคุณนายเกณฑ์นะครับ ตอนนี้นะครับ มีของขวัญอยู่ในกล่องสองอย่างนะครับหันหน้าคุณนายเกณฑ์เนาะคุณนายเกณฑ์ดูกล้องนะครับนี่ฮะ อ่านะครับ ตอนนี้มีมีกองซ้ายกองขวานะครับ คุณนายเกณฑ์จะสลับก็ จะสลับซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายก็ผมว่าคุณนายเกณฑ์เลือกได้หนึ่งกองนะครับ ในหนึ่งกองเนี่ย จะมีของมีค่าสูงหรือบ่สูง ก็ก็บ่ฮู้นะครับตอบมาได้นะครับ แต่ให้คุณนายเกณฑ์เลือกนะครับว่า จะเลือกกองไหนนะครับ คุณมีสิทธิ์เลือกได้แค่กองเดียวเท่านั้นทันทีนะครับอ่ะสลับกองลงมาอยู่ตรงนี้
มาสลับ
บัสลับนะครับ คุณนายเกณฑ์เลือกบัสลับนะครับ และอ่ะนะครับ เอฟ ซี รู้นะครับ ว่าคุณนายเกณฑ์จะเลือกกองไหนกองซ้ายหรือกองขวานะครับ มาดูว่าคุณนายเกณฑ์จะได้ของขวัญทางไหนคืออย่างนะครับเชิญเลือกครับ เอ้ย กองซ้ายกองขวาครับ
ขวา
กองขวานะครับ กองขวานะครับ อ่ามาดูครับ เชิญนะครับ
อืม
อ่านะมาลุ้นกันนะครับว่าทางไหนเป็นอย่างนี้กองซ้ายนะครับ โอเคนะครับไอซีดูครับเชิญครับ อ่าเดี๋ยวครับของเตือเดี๋ยวเอา อ่าเปิดนะครับ ขอชื่อคุณนายเกตเปิดนะครับว่าต้องนครไปไหนอ่าก็ก็เปิดครับกรีดครับกรีดครับกรีดครับ อ่ากรีดอ่าตัดโอ้ยโดนมือนะฮะ นี่ของขวัญปีใหม่สำหรับคุณนายเกตนะครับ
มันหูอยู่แล้วหน่อย
มาโอ้เกี่ยวครับเพราะว่าทุกกองมันมีค่า อ่าดูมาดูครับ เอฟ ซี นะครับ คุณนายเกตเหลือของขวัญแล้วเนาะ เพิ่มเพิ่มพยานเนอะ อะไรเป็นอย่างครับการไปแล้วตายแล้วตายแล้วตายแล้ว แทนแทนแทน แทนแทนแทนตายเลยครับอ่าเดี๋ยว
กองเปล่า <laughs> กองเปล่า
อ้าว นี่คืออะไรครับ ตายแล้วเอามาอ่า เปิดอ่าเปิดเปิดเปิด เอามาคืออย่างครับ
อยู่ไหน
อ่า คืออย่างครับเปิดกันเปิดกันคืออย่าง
สีทาเล็บ
อ่าคนได้เก็บปีใหม่เป็นสีลาเล็บครับโอ้ โอเคครับกล่องนี้จะเป็นอะไรนะครับ จะเป็นของขวัญด้านในคืออะไรมาติดตามตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
สาม
อ่ะนะครับเรามาเรามาเฉลยนะครับว่าของขวัญข้างในของนายเกดเมื่อกี้ กล่องที่ผ่านมาคลิปต่อคลิปที่แล้วนะครับ เป็นกล่องข้างในเป็นน้ำยาทาเล็บกล่องนี้นะครับ มาเฉลยครับ ของคุณนายเกดครับเดี๋ยวให้เจ้าตัวเขาเปิดนะครับ โอเคนะครับ อ่าดูครับ กล่องที่ตอนนี้กล่องนี้เป็นกล่องกล่องไอ้น้ำยาล้างไอ้น้ำยาทาเล็บครับกล่องนี้ครับให้คุณนายเกดครับ ในของจริงครับ มาเฉลยกันครับว่าเป็นอะไร มาดูครับว่าเป็นอะไรครับ
สาม
มาลุ้นกันครับว่าเป็นอะไรครับด้านในครับ ไอ้ตอนนี้นะ เอากี้เป็นได้แล้วของคุณนายเกดกล่องเปล่าฮะ
แม่ดีใจหน่อย
เออดีเลยนะคืออย่างว่า
เอ๊ะอะยังอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะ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  อะไรวะอะไรวะ อะไรเอ้ยคว้างมา
ว่าว่านะ
เฮ้ยกล่องเละแล้วกล่องเละแล้วเฮ้ยคว้างมา คืออะไรครับ เอฟ ซี ครับ ปีใหม่นี้ครั่บขอให้คุณนายเกดมีความสุขครับผมได้ซื้อมือถือหนึ่งเครื่องฮะไม่บอกยี่ห้อเดี๋ยวเหมือนโฆษณาครับหนึ่งเครื่องให้กับคุณนายเกดใหญ่ด้วยยาวใหญ่ด้วยนะครับนะครับนี่ฮะของคุณนายเกดครับ
แม
ดูเลยดูหน้าคุณนายเกดหน่อยยิ้มไหมยิ้มไหม บ๊ายบายขอบคุณครับนี่ฮะ